รู้หรือไม่มีอะไรอยู่ในน้ำของคุณ น้ำในแก้วนี้ดูใส แต่อาจมีสิ่งสกปรกและเชื้อโรคที่คุณมองไม่เห็น วันนี้เราจะแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพการกรองของ อีสปริง โดยใช้สิ่งปนเปื้อนที่คุณมองเห็นได้ เราจะใช้ฝุ่นจากถนนแอริโซนา ซึ่งเป็นสารทดสอบที่ เอ็น เอส เอฟ ใช้ในการประเมินและรับรองเครื่องกรองน้ำ โปรดอย่าพยายามทำการทดลองนี้ที่บ้าน เพราะคุณจะเสียไส้กรองโดยเปล่าประโยชน์ และอาจสร้างความเสียหายต่อเครื่องได้ คุณกำลังจะได้เห็นประสิทธิภาพของเครื่องกรองน้ำ อีสปริง ดูสิ น้ำที่มีสิ่งปนเปื้อนกำลังไหลเข้าสู่เครื่อง ตอนนี้ไส้กรองคาร์บอน อี ทรี และ ยู วี ซี แอล อี ดี เริ่มทำงานแล้ว ทั้งกรองสิ่งปนเปื้อน และทำลายจุลินทรีย์ แม้แต่สิ่งที่เล็กมากจนมองไม่เห็น นี่เป็นการกรองที่ท้าทายมาก มาดูผลลัพธ์กัน เราได้น้ำที่ใสสะอาดกลับมา เห็นความแตกต่างที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน เครื่องกรองน้ำ อีสปริง จาก แอมเวย์